ความสามัคคี ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ความอดทน ความขยัน ความหมั่นเพียร ความ ฮู้ตนดีพอ ความดี ความงาม ความชอบ ความชื่นชม สำรวมเบิ่งแล้วนะครับ คือนะครับ ความเพียรเป็นหลักกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาเนาะ สำหรับมื้อคืนนี้บ่ได้อัดคลิปลง YouTube นะครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายชมบรรยากาศนะครับ ช่วงหลังบ้านหลังเฮือนเนาะนะครับ ช่วงหลังบ้านหลังเฮือน หลังครัวนะครับ ช่วงนะครับ โอเออุดรพาเพลินได้นะครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้เนาะนะครับ หลังบ้านหลังเฮือนนะครับ ไว้ใส่ต้มไก่นะครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ผู้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทางนะครับ ผู้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทางนะครับ กทม. เมืองไทยเมืองหลวงเฮาทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงนะครับ ชาวอุดรทุกๆท่านนะครับ รับชมได้ทั่วฝ่ายเมืองไทยเด้อ ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปของโอเออุดรพาเพลินได้ถ่ายทำคลิปลงไปนะครับ ทั่วโลกกันเลยนะครับ ทุกคนแห่งกันเลย ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับบ่ได้อัดคลิปเนาะนะครับ ก็มื้อนี้นะครับถือโอกาสดีๆนะครับ ก็ได้มาอัดคลิปนะครับในตอนเช้านะครับ ช่วงนะครับ 7 โมงกว่าๆนะครับ สิเข้า 8 โมงเด้อนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปค้าไปขายนี่นะกินนะครับ พี่น้องก็ได้อุดหนุนซอย ก็โอเออุดรพาเพลินขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณ FC ผู้เข้ารับชมติดตามนะครับ ในแต่ละคลิปทุกๆคลิปกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ บรรยากาศในมื้อนี้นะครับ แดดกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้องนะครับ กำลังสิขึ้นครับ แดดกำลังสิขึ้นนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับ ในตอนนี้นะครับ แมงภู่บินพี่น้องนะครับ ตอมใบไม้นะครับ เทิงผีเสื้อนะครับ บินนะครับ ตอมใบไม้เนาะ ในตอนเช้านะครับ เสียงนกเสียงกาฮ้องแซวๆนะครับ เสียงไก่เสียงกาขันนะครับ บรรยากาศนะครับในมื้อนี้นะครับ บรรยากาศในมื้อนี้นะครับ คือวันเสาร์เนาะนะครับ วันเสาร์นะครับ เดือนพฤษภาคมเนาะนะครับเนาะ พ.ศ. 2500 นะครับ 64 กันแล้วนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ สำหรับในมื้อนี้ครับ โอเออุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำคลิปเนาะนะครับ ช่วงกลางบ้านกลางเฮือนนะครับ ถ่ายทำคลิปชมบรรยากาศนะครับ ในตอนเช้านะครับ 7 โมงกว่าๆ สิ 8 โมงเด้อนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ บ่ตึงจักเทื่อพี่น้องนะครับ ครับ กล้วยน้ำว้านะครับ บ่ตึงจักเทื่อพี่น้องนะครับ <coughs> ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะครับ ที่โอเออุดรเว้าไปนะครับ ก็คือว่านะครับ เว้าตามนะครับ ปรัชญาหลักเนาะนะครับ ใน ความเป็นตัวเองนะครับเนาะพอใจในสิ่งที่ตนมีนะครับ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ ในตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีด้วยนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะนะครับเมฆบ่มีจักก่อนเลยพี่น้องนะครับบรรยากาศในวันเสาร์มื้อนี้ครับ บางคนก็ได้หยุดพักผ่อนเนาะสำหรับในมื้อนี้นะครับ บางคนก็ได้ไปทำการทำงานอยู่ก็มีนะครับเนาะนะครับ ก็มื้อนี้เป็นวันมื้อวันเสาร์เนาะนะครับอาจสิเป็นนะครับมื้อวันที่นะครับ21 22 23 24ประมาณนั้นเนาะนะครับอุ้ยก็กาไปประมาณนั้นเพราะว่า กับบ่ได้เมืองปฏิทินด้วยกันนะครับ ผู้ไทยทำคลิปอยู่เนี่ยขณะนี้ตรงนี้กันแล้วนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับแจ่มใสเนาะนะครับเมืองเด้อนะครับท้องฟ้านะครับ อันนี้บรรยากาศข้างบ้านข้างเฮียนของวิวดอนพาเพลินเนาะนะครับ อันนี้ก็บ้านสมาลุงนะครับบ้านป่านะครับบ้าน ไอ้บ้านไส้เป็นอย่างบ้านยิ่งเนาะนะครับบ้านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีนะครับ ข้างๆบ้านไกลเลียนเคียงนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ แต่มื้อนี้นะครับกับเมื่อคืนนี้บ่ได้อัดคลิปนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆได้มาอัดคลิปนะครับ ทักทายพ่อพี่น้องนะครับ FC ทุกๆท่านกันเลยนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ ที่ได้เว้าไปนะครับ ในต้นคลิปนี้นะครับ ก็คือว่านะครับ ก็ อันนี้คือนะครับ คติประจำใจนะครับของอุยอุดรพาเพลินเนาะนะครับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกันแหละนะครับสำรวมกันเลยนะครับเนาะนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเด้อแม่นพ่อพี่น้องเสียหยังอยู่ไสก็ตามสร้างเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ อุยอุดรพาเพลินคนนี้นะครับขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยกันนะครับ ทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึงผู้ อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเนาะนะครับ ทุกๆท่านกันแล้วนะครับ ผู้ไปนะครับ ทำการทำงานทางไกลนะครับเมืองนอกเมืองนาก็ดีเอานะครับเนาะนะครับอยู่อุดรพาเพลินก็ขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ ก้าวเดินต่อไปเด้อนะครับพร้อมกันกับอุยอุดรพาเพลินนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินบออยากนะครับ คุยไปยืดยาวกว่านี้เนาะนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับสิขอนะครับหยุดตีคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้กันแล้วนะครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยเด้อในการรับชมติดตามคลิปในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับอุยอุดรพาเพลินขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับค่ำคืนนี้นะครับ ให้พี่น้องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีคิดสิ่งใดคอยสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสิ่งทุกอย่างนอนหลับขอให้เงินนอนตื่นเงินแสนสุขีสุขขังพลัง คุณพระคุ้มครองคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกที่คุณครองขอให้พ่อพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีทุกทุกท่านกันแล้วนะครับ สวัสดีครับโอเคครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเด้อในการรับชมติดตาม ของทุกๆท่านด้วยดีเสือมากกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับผม